Alo, hoan hoan phố ni ma mưa nọ. Mà sao hoan phải mưa.
เจอ ค่ะแล้วก็เอาไปขายที่ตลาดแบบเนี้ยไม่ได้นะคะ ถูกจับแน่นอนทุกคน สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้องจะพาทุกท่านนะคะ ไปดูราคาหมูนะคะ แล้วอีกอย่างราคาหมูที่เชียงตุงจะแพงไหมเนาะ ก็จะเป็นยังไงนะคะ แล้วมันจะมีหมู เลี้ยงอาหารกับหมูไม่เลี้ยงอาหารนะคะ เขาทางนี้เขาจะเรียกว่าถ้าหมูไม่เลี้ยงอาหาร หมูที่เลี้ยงที่บ้านเขาจะเรียกว่าหมูเมืองนะคะ ถ้า หมูที่เลี้ยงอาหารเขาจะเรียกว่าหมูพันธุ์นะคะ <laughs> ก็วันนี้เราจะไปดูแล้วก็บอกราคานะคะว่าราคาเท่าไหร่ประมาณนี้นะคะ แล้วอีกอย่างตอนนี้ คือน้องคิดนะคะว่าจะซื้อหมูเมืองที่ไม่เลี้ยงอาหารมาเลี้ยงที่สวนนะคะ แต่ว่าช่วงนี้คือแบบว่าเขาประกาศที่หมู่บ้านนะคะเขาบอกว่า ไม่ให้เอาหมูเข้ามาในหมู่บ้านต่างๆนะคะ คือแบบกลัว โรคนะคะโรคตอนนี้คือแบบ โรคหมูอ่ะทุกคนก็จะแบบว่าเขาไม่ให้เอามานะคะ ก็คือแบบ น้องก็ไม่กล้าเอามาก็เลยว่าไม่เอามาแล้ว ตอนแรกๆจะเอามาเลี้ยงนะคะ คือไม่เอามาแล้ว คือกลัวมันเป็นอะไรแบบนี้มามันยากนะคะ ตอนนี้ก็แบบว่า เราจะพาทุกคนไปดูนะคะ ทุกคนไป ว่าการเลี้ยงหมูเมืองกับหมูพันธุ์มันแตกต่างกันแค่ไหนนะคะ โอ้สวนธรรมชาติ อ๋อ โอ้ ซับปลูกผักน้ำทันนี่ <laughs> ปลูกผักปลูกเยอะโอ้โหผักบุ้งอ่ะทุกคนสวยงาม โอ้ที่นี่ก็เลี้ยงนะเยอะมากเลยนะทุกคน โอ้ นี่ สวยงาม น้องเพิ่งเคยเข้านะ เคยเข้ามานะเพราะว่า เมื่อก่อนคือมันเหม็นไง <laughs> น้องไม่ชอบเข้า แต่ว่าอันนี้เขาเพิ่งล้าง ไม่ค่อยเหม็นละ เดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่ง ที่มีเจ้าของอยู่ โอ้ที่นี่เยอะมากกี่ตัวนะ โอ้ตัวหนึ่งจะแปลกคนอื่นไหม ไม่กลัวน้อง หมูทักทายเพื่อนกันไม่ต้องทักทายจ้ะเอ้ยเพื่อนกันต้องทักทายบ๊ายบายเอ้ยอะไรบ๊ายบาย <laughs> ทักทายสวัสดีเพื่อน ไปทุกคน กำลังไงกะ
ฮะ
กำลังไง
เออ วันน้ำ ล่างหมู
อ๋อ
ล่างขี้มา
มีหลายโตนี่
มี14โล โตมันมี40ยังเส้นมี40
อ๋อสิ
ตรงเหนือพวกนี้
อันตั้งเหนือก็ใจอะ
อันนั้นของนักเรียนหนุ่มเขาของเราเท่าในมีของผมมีอยู่ 14
อ๋อ อันหางมันตึกปอดปอดเจียเหรอ
เออ
เหมือนใจตัดอ่ะ
เปิดตัดเด้อเปิดตัดเด้อ
ตัดกะ อ๋อตัดเนาะ กลางวันมาก็หดน้ำมันตลอดเหรอ
เออวันสามปอก
อาบน้ำมันตลอด
วันสามปอกเลี้ยงได้2 เดือน2 เดือน80 วันแล้วเนี่ย
ส่วนได้ไปสิวันใหญ่ขนาดนี้เนาะ
เออ2 เดือน 80 วัน
เมื่อเอามาตูน้อยไง
นี่
ตูน้อยหาน้อยน้อยไง อ๋อ ปล่อยกันตั้งปุ่นเนาะขี่มันนะ
ปล่อยตรงนู้นตรงมันในหนอง
อ๋อในน้องเนี่ย น้ำปลาแห้งนะผุดตกมาทางนี้น้ำแห้งเนาะ
ออกทางนู้นทางเอาปังออกมันตรงนู้นเออเอาปังออกตรงนู้นเอา
อ๋อมาซื้อนั่นเนาะ ปลาออกโอ้ใกล้ทาง โอ้ยยังมาเห็นน้องปลาโอเคเลยนะเนี่ย
ใจอ่ะ
น้องปลานั่งชิวๆอ่ะถนนทางก็อยู่นู่นเองมาใกล้ใกล้มาก เลยพ้นน้ำมันตลอดอ่ะถ้าขิงห้อนจี้อะ
รถน้ำตลอดอ่ะโอ้วันสามปอกสามปอกอ่ะ
อาบน้ำสามปอกเนาะ
อาบน้ำเออ
แต่เดี๋ยวเลี้ยงเขาเหมือนได้เลี้ยงนี่อะ
กลับมาเลยพอเด็กเจ้าเลยเข้าห้องถึงทางนั้น
อ๋อกี่โมงอ่ะเลี้ยงเขาไหน
มา 5 โมงพายมาต่อ6 โมงมาก่ออ่อยเข้า12 ปอกหนึ่งนะ
อ๋อ
6 โมงไปเจ้าปอกหนึ่งนะ
อ๋อ
12 ปอกหนึ่ง6 โมงไปลาปองวันในสามกิ่ง
เออ อันนี้นี่ถ้าเปิดมาเอานี่เป็นจังเป็นตัวจี้อะ
จังเป็นตัว
ช่างเป็นตัวเลยเนาะ
เออจ่อยในเปียกที่ห้าว่ะ
อ๋อ หนึ่งจ้อยนี่มี1.5 กิโล
กิโลครึ่งไปอินไป2 ขีด
อ๋อ อ๋อ กิโลครึ่งแล้ว2 ขีดนะมารวมกันหนึ่งจ้อยเขาเรียกว่าหนึ่งจ้อยเนาะ เขาจะขาย
8,500
เขาจะขายแบบนี้ อันนี้ก็8,000 จาร์ดนะคะ
เออขาย
อันเหมือนตัวนี่ที่มีหลาย จ้อยเนาะ
เหมือนอันนี้นี่มีหมัก40ปลายอันนี้ 30 จ้อยปลายอันใหญ่นี่40ปลาย
40 จ้อย 30นี่40เนาะ 40จ้อย
เออ 45อันนี้35
ถ้าเหมือนตัวนี่40จ้อยนี่ที่ขาหือเนี่ย
40 ขึ้นอ่ะ40ขึ้นตั้งเรือ
8 เหง40ก็ชิดไอ้ชิดในใช้ชิดต้นใช้เลยชิดเดตรงสนิท
เออ
320,000เนาะ
ประมาณหมอกกัน350,000นี่อะไรอ่ะ เออ
350,000ราคา350,000นะตัวเนี้ย
ผมซื้อมาตัว200,000นั่นเนี่ยน้อยๆเลย
เออ อันนี้อ่อยเขาอันนั่นไงกะ
เออเข้าเขาเดือเลยอ่อย
เขาเหลือที่บ้าน เอามาอ่อยให้กิน ช่างมันเก็
แก็บอาหาร
บรออาหารเก็บนี่เป็นห้องซื้อนะบี
ฮะ
เก็บอะ
คำไทย
เออ
แม่ทำไมเราไม่โพสไปถามเขาจ้า
<laughs> ไม่รู้
นะ
ไม่รู้ก็บอกไม่รู้ <laughs> อันนี้เขาอ่อยจี้กระหล่ำนอกเหมือน
มา
อันนั้นเนาะ อ๋ อาหารกับแกบนะคะแกบก็คือแบบเปลือกข้าวอ่ะทุกคน
ง่ายๆเอง
อ่อนๆ
ข้าวที่โรงสีใหญ่ๆอ่ะเปลือกมันน่ะเขาเรียกอะไรเดี๋ยวบอก
เปลือกนะเนี่ยจะเป็นเปลือกข้าวเขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกไงเนาะ
เรียกว่า
เปลือกข้าวกับอาหาร อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
แก้เป็นอะไรเนี่ย
ไม่ใช่แกบ <laughs> ทางนี้เขาจะเรียกว่าแกบเปลือกข้าวอ่อนๆนั่นน่ะ
แล้วเมย์มันถามว่าเลยเขาบอกเองว่า
แกบแกบ โอ้ ใช้ก็เย่าเนาะ
ตั้งว่าออกทาง
ฮะ
ตั้งว่าออกทางอะไรอันใด
อ๋อ เรามาอีกที่แล้วนะคะก็เราขอดูอาหารหมูอันนี้มันเจ
อันนี้คือบอน
มอนก็คืออะไร
บอนก็ไอชาวเหนือเขาจะทำแกงหวานไง
แกงหวานอ่ะ อ๋อเขา
ใส่หนังอะไรอย่างเงี้ย
ชาวเหนือว่ะทำแกงหวานใส่หนัง อันนี้คือบอนนะคะ เอาบอนอย่างเดียวเลยเนาะนี่เนาะ
บอนกับข้าว
อ๋อข้าวที่เหลือใช่ไหม
ใช่
ข้าวที่เรากินเหลือเอามาต้มด้วย แกบเป็นห้องใช่ไหมแกบอะ
ดำดำ
ลำ ลำ มันจะอุ้มหัวอ้วกแกบไปแก
เขาต้องว่าดำดิ
ลำ
อันนี้คือ
อันนี้คือหมูเมืองนะคะ
พ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์ แม่พันธุ์เย่า
พ่อพันธุ์
พ่อ นี่พ่อพันธุ์ถ้าพ่อพันธุ์นี่คือ
หมูหวานเนี่ย
หมูงาน ถ้าเปิ่นใจเลี้ยงอะไรเนี่ยเนาะมันก็แบบมีเนี่ยเนาะ มันคือแก่ๆรู้ไหมจ๊ะ
ถ้าเกิด เขาแต่เขาจะดูเป็นบางคนว่ามันจะเด้งได้ไหมประมาณเนี้ย เห็นไหมเชื่อฟังใน
ก็ถ้าสมมุติถ้าเขามาเหมือนที่บ้านคนอื่นไม่มีนะมีแต่
ตัวเมีย
ตัวเมียนะคะแล้วอีกอย่างเขาจะมา
มาเอามันไปขึ้น
เช่าเหรอ เช่าเอาไปขึ้นนะคะ แล้วก็ ถ้าขึ้นนี่เป็นว่ากี่วันเนาะ
แล้วแต่ให้มันติด
ให้มันติด
เพราะ
ราคาเท่าไหร่นะ
20,000 จาร์ด
20,000 จัดนะคะ20,000 จัด มาเช่าเอาไปขึ้นนะขึ้นหมู ผู้หญิง <laughs> หมูผู้หญิง
ใครมีหมูสาวๆก็มาเอาไป
หมูสาวๆก็มาเอาไป ให้มีหมูสาวๆอ่ะ
ไอ้อ้วน ดูมันนะ
ตัวใหญ่ๆเนาะ ถ้าเขาให้หมูติดเราทำยังไงนะ
ก็เล่นมันอย่างนี้บ่อย
ได้หน่อย
อืม
ๆ มือนั่นอุถมน้ำลายใส่ก็เอาอันเขาเนี้ยถึงเจ๊มันติดเท่าอย่า
ว้าว
อีเมสอนจะด้วยแค่แต่มันก็ติดเต้น นี่นะคะต้องเลี้ยงข้าว ดำเนี่ย
ลำใส่แล้วก็ใส่บอล
ลำกับใส่บอลแล้วก็ข้าว
แค่นั้นแหละเรามาต้มบอลแล้วก็กับข้าว ผสมกัน
อ๋อ นี่ตัวเล็กนี่ถ้าขายนี่เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้อ่ะ ประมาณขนาดนี้ก็ประมาณ แสนกว่าๆมั้ง
แสนกว่าๆเนาะ
หมู หมูหมูหมูมันแพงเนี่ย
อันนี้ตัวใหญ่มากเลย ต้องแยกกันเนาะเดี๋ยวจะขึ้นกันแล้ว
ใช่
<laughs> เกิดลูกเยอะ
อันนั้นเป็นแม่มันกับลูกมัน
อ๋อ เดี๋ยวจะคลอดลูกเยอะๆอ่ะให้อยู่ด้วยกันไม่ได้
อันไหนดี
ความแตกต่างมันจะแตกต่างกันมากนะระหว่างหมูเมืองกับหมูเลี้ยงอาหารหมูพันธุ์
หมูพันธุ์
เนาะ
อือฮึ นี่มันจะโตแบบช้าๆแต่ว่า
ก็ นี่จะโตแบบช้าๆแล้วก็ไม่เลี้ยงอาหารเลี้ยงแต่ข้าวแล้วก็
แต่เนื้อมันจะดี
เนื้อจะดีเนื้ออร่อยนะคะ
เนื้อมันจะมีมัน หมูอาหารมันไม่มีมัน
เฮ้ยไม่ใช่มีมันเยอะหรอ
ก็นิดหน่อย
เฮ้ยหมูเมืองเนี่ยมันที่มีแต่เนื้อ แล้วหมูอาหารมีแต่มันอะ เหรอไม่ใช่เหรอ หมูอาหารไม่มีเนื้อมีแต่มัน <laughs> เอ้ยของกูกินซ้ำมีแต่มันอะ น้องก็ได้พาทุกท่านนะคะไปดูการเลี้ยงหมูพันธุ์กับหมูเมืองนะคะความแตกต่างนะคะ ระหว่างหมูพันธุ์นะคะเขา จะเลี้ยงอาหารนะคะอาหารแล้วก็ต้องดูแลให้ดีนะคะ หมูพันธุ์เขาไม่ชอบ ร้อนเขาอ่อนแอทุกคนอ่อนแอนะคะก็ต้องเลี้ยงให้ดีไม่ให้ยุงกัดนะคะแล้วก็ ไม่ให้มันร้อนแบบนี้กลัวไม่สบายแบบนี้นะคะแล้วก็ ต้องดูแลอาบน้ำมันตลอดแล้วก็ ต้อง เป็นประโยชน์ที่เขาเอือ ที่ขอโทษนะคะก็เหมือนขี้แบบนี้นะคะก็จะปล่อยให้ลงหนองเป็นประโยชน์ให้ปลานะคะจะเป็นอาหารปลานะคะเขาก็จะเลี้ยงใกล้ๆปลาแบบนี้ใกล้ๆหนองแบบนี้นะคะก็อันนี้ก็ ถ้าขายเป็นหมูพันธุ์นี่นะคะ เขาจะขายเป็นจ้อยจ้อยหนึ่งนะคะจ้อยหนึ่งจ้อยเขาจะขายเป็นหนึ่งจ้อยนะคะทางนี้เขาจะขายแบบนี้นะคะหนึ่งจ้อยก็1กิโลครึ่งแล้วก็เหลืออีกนิดนึง2ขีดนะคะ1กิโลครึ่งเราก็ประมาณ1กิโลครึ่งเนาะเราพูดแค่นี้เนาะ1กิโลครึ่งนี่ประมาณ 8,000 จาร์ดนะคะ 8,000 จาร์ดเท่ากับเงินไทย180ประมาณนี้นะคะ ถ้า10,000ก็200แบบเนี้ยนี่ก็ 8,000 จาร์ดก็ประมาณ180ประมาณนี้นะคะก็ เขาจะ ชั่งเป็นตัวนะคะถ้าเขาจะมาซื้อแบบนี้เขาจะชั่งเป็นตัวนะคะเป็นตัวแล้วก็ขายแบบนี้เนาะ มาที่หมูเมืองนะคะหมูเมืองก็จะเลี้ยงข้าวนะคะเลี้ยงข้าวต้มแล้วก็วอนนะคะวอนที่พี่เขาบอกว่าแกงหวานอะไรนั่นน่ะ วอนนะคะแล้วก็ ลำนะคะพี่ชัยเขาบอกว่าลำ <laughs> ลำก็คือข้าวที่แบบว่าเขาไปสีแล้วก็ มันจะมีข้าวผสม เปลือกข้าวนิดนึงอ่ะ นะคะ ก็จะอ่อนๆนั่นน่ะ เขาจะเรียกว่าแกบทางนี้จะเรียกว่าแกบนะคะก็จะผสมกับข้าวแล้วก็เลี้ยงหมูเมืองนะคะก็ไม่มีอาหารนะทุกคนแล้วก็ส่วน ถ้าเขา อึแล้วก็ขี้แบบเนี้ย <laughs> ขอโทษด้วยอันเนี้ยขี้แล้วก็ จะทิ้งแบบนั้นเลยแล้วก็ธรรมชาติแบบไม่เอาไปเลี้ยงปลาอะไรนะทิ้งแบบนั้นเลยแต่ประโยชน์คือเอาไป เป็นปุ๋ย ปลอดสารเคมีนะคะเอาไปเป็นปุ๋ยผักนะคะผักที่ในสวนแบบเนี้ยจะชอบเอา ขี้หมูเมืองกับขี้วัวนะคะมาเป็นปุ๋ยแล้วก็มาเป็นปุ๋ยแล้วก็มาทำให้ผักโตแล้วก็สวยงามนะคะ นี่นะคะก็จะเอามาใส่ที่สวนก็ใส่ตลอดนะคะจะเป็น ขี้หมูนะคะขี้หมูเมืองขี้หมูเมือง น้องก็ได้มาเปรียบเทียบหมูพันธุ์กับหมูเมืองนะคะความแตกต่างกันเท่าไหร่เลี้ยงยังไงนะคะแล้วก็อีกอย่างราคาหมูพันธุ์ 12,000 ราคาหมูเมือง 14,000 นะคะแล้วก็เลี้ยง จะแตกต่างกันมากเลยนะคะแล้วอีกอย่างความอร่อย หมูพันธุ์ก็อร่อยหมูอ่ะมันอร่อยเหมือนกันอยู่นะคะแต่ว่าหมูเมืองจะอร่อยกว่าอะไรประมาณนี้เองนะคะก็เลยแพงกว่านะคะก็ นี่จะบอกทุกคนนะคือถ้าสมมุติว่าน้องเอาไปขายแบบเนี้ยน้องไปขายที่ตลาดนะคะแล้วค่าแล้วก็เอาไปขายที่ตลาดแบบเนี้ยไม่ได้นะคะถูกจับแน่นอนทุกคนเพราะอะไรเนาะ <laughs> ก็เพราะว่า เราต้องเสียภาษี นะคะ เหมือนอย่างเช่นเหมือน น้องอะเสียภาษีใช่ไหม คนอื่นไม่ยอมเสียภาษีแบบนี้ก็ทำไม่ได้คือถ้าสมมติว่าน้องเสียภาษีคนเดียวแต่ภาษีมันจะแพงนิดนึงเนาะทุกคนเสียภาษีคนเดียวทุกคนคนอื่นก็ต้อง ขายให้น้องอย่างเดียว ขายให้น้องแล้วก็กินกำไรนิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้เองนะคะก็เสียภาษีมันจะเยอะมากอะ คือที่นี่เขาไม่ใส่ก็เลยต้องขายให้คนที่เสียภาษีอย่างเดียวนะคะขายให้แล้วก็กินกำไรนิดๆหน่อยๆนะคะแล้วอย่างถ้าจะไปขายแบบนี้เขาต้องตรวจว่า มีโรคหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ตรวจถึงจะขายได้นะคะถึงจะขายได้ที่ตลาดได้นะคะต้องตรวจก่อนนะคะ แล้วก็ถ้า หมูพันธุ์แบบนี้เขาก็จะตรวจหมูเมืองเขาจะตรวจก่อนขายแบบนี้นะคะ ถ้าหมูพันธุ์นะทุกคนหมูพันธุ์นี่คือ ถ้าเขาชั่งเป็นตัวแบบนี้มันจะมีขี้มีอะไรมันจะหนักนิดนึงใช่ไหมถ้าเขาไปขายที่ในตลาดแบบนี้เขาขาย 12,000 ถ้าเขาขายเป็นตัวเขาขายจ้อยหนึ่งจ้อยหนึ่งจ้อยก็คือ 8,000 จาร์ดเองนะคะ ก็เขาขายที่ในตลาดก็ 12,000 จัดนะคะแต่หมูเมืองเขาจะไม่ช่างขายเป็นเหมือนหมูพันธุ์อ่ะเขาจะไปขายที่ในตลาดแบบ 14,000 จัดหนึ่งจ้อยนะคะ 14,000 จัดนะคะ ก็อันนี้คือหมูพันธุ์กับหมูเมืองความแตกต่างเนาะราคานะคะแตกต่างกันนิดหนึ่งนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับน้องด้วยนะคะ อยากทำอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย